สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดถึงคุณบ้างไหม และคิดเรื่องอะไรนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงนะ เขามีความคิดถึงคุณนะ อยากคุยกับคุณ หรือบางคนก็ อาจจะคุยกันอยู่เรื่อยๆ หรือยังมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ ต่อให้ไม่ได้ห่างกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เขาก็คิดถึงคุณ นะคะ หรือคนที่ถ้าไม่ได้คุยกัน หรือห่างกันไปอย่างเงี้ย ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ยังคิดถึงคุณอยู่นะ แล้วก็ยังอยากคุยกับคุณด้วย อยากพูดคุย อยากปรึกษาหารือ อยากเล่า อยากอธิบาย อยากจะ เคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มันมีเหมือนเรื่องของการพูดคุยสื่อสาร การเจรจาการตกลงอะไรบางอย่าง คุณเนี่ย เรียกว่าเป็นคนที่เขารู้สึกผูกพันนะ มันเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของเขาแล้วอะ คือ มันไม่ได้เป็นการคิดถึงแบบผิวเผินนะคะ แต่ต่อให้จะไม่อยากคิดถึงคุณ แต่ยังไงก็ต้องคิดถึง ยังไงก็ต้องนึกถึงอยู่แล้ว เพราะมันมีความรู้สึกผูกพันกันแล้ว มีความรู้สึก เหมือนคุณเป็นคนในครอบครัว เป็น ไม่ใช่คนอื่นคนไกลสำหรับเขาอะค่ะ เขาคิดเรื่องอะไรเอ่ย เจ็ดเหรียญ รอคอยอะไรคะ อ๋อ เดี๋ยวนะ บางคนเลิกกันแล้วเหรอ โอเค ถ้าพลังงานแบบนี้น่าจะเป็นคนที่เลิกลากันหรือจบความสัมพันธ์กันไปหรือว่าห่างกันไปนานแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังมีความคิดถึงอย่างที่บอกอะคือต่อให้ไม่อยากคิดถึงก็ต้องคิดถึง เพราะว่ามันเป็นความผูกพันลึกๆ เป็นความรู้สึกที่ยากจะตัดออก เหมือนเราไม่สามารถที่จะตัดญาติพี่น้องตัดพ่อตัดแม่เราได้อะไรเงี้ย เพราะมันเข้าไปอยู่ในสายเลือดอะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นอะคุณก็เหมือนกันต่อให้คุณไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันกับเขา แต่มันเหมือนคนที่คุ้นเคยหรือมีความผูกพันกันทางใจแบบลึกๆแล้วอะนะคะ ต่อให้คุณจะเลิกกันยังไงเนี่ย มันก็ยังคงคิดถึง เขาก็เลยมีการแบบ เฝ้ารออะไร แป๊บหนึ่งนะ เราว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ อยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์มาผูกสัมพันธ์กับคุณ เพราะอย่างที่บอกแหละ เขายังตัดคุณไม่ได้เลย แต่ว่าเขามีความกังวลใจมากๆ มีความกังวลใจแบบ กลัวว่าคุณจะไม่โอเคอะ เพราะตอนที่จบกันน่าจะจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่เขาก็คุณอะเจ็บเจ็บมากๆ เจ็บหนักมากๆ แต่น่าจะเป็นฝั่งคุณมากกว่า ซึ่งเขาเองน่าจะเป็นคนทำให้คุณต้องเจ็บ ทำให้คุณต้องเสียใจมากๆ แล้วตอนนี้เขาคิดถึงคุณ อยากกลับมาหาคุณ แต่ก็ไม่กล้า ก็กลัวนะคะ อยากคุยก็ไม่กล้าทัก อย่างเงี้ย มีความกังวลมากๆเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลังดี จะทักไปก่อนดีไหม หรือจะไปหาเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือจะต้องทำยังไง จะต้องพูดยังไง นึกไม่ออกนะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาไหม ถ้าอย่างนั้น ไม่ เร็วๆนี้ไม่ 3 เดือน 6 เดือนยังนะคะ คือคิดถึงมากๆเลยนะ เราย้ำเลยว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ แต่ว่าเขาพยายามนิ่ง นิ่ง แบบใจเย็นเหมือนคนที่ปลงอะค่ะ เหมือนประมาณว่า เราทำเขาไว้เยอะ หรือเรื่องมันจบไปนานแล้ว มันผ่านไปแล้ว ก็ได้แต่ปล่อยให้มันเป็นไป เนี่ย เหมือนแบบ แล้วแต่โชคชะตา แล้วแต่โชคชะตา ให้มันจะจบ หรือว่ามันจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ก็แล้วแต่โชคชะตา เหมือนเขาไม่คิดจะทำอะไรมากกว่านี้แล้ว ได้แต่รอ คุณอาจจะสงสัยว่า อ้าว ถ้าไม่ทำอะไรแล้วมันจะได้กลับมาคุยกันหรอ มันจะได้คืนดีกันหรอ คือความหมายคือเขาจะไม่ทำอะไร ไม่ take action อะไรแล้ว รอโชคชะตาอย่างเดียวเลย เช่น ให้คุณกับเขาบังเอิญเจอกัน เช่น คุณกับเขาอาจจะมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน วันดีคืนดีก็อาจจะได้เจอกัน งานแต่งเพื่อน งานวันเกิดเพื่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรืออาจจะแบบ บ้านใกล้เรือนเคียง อยู่ใกล้เคียง อยู่ใกล้ๆกัน อาจจะ เดินผ่านกัน ไปเจอกันที่ร้านอาหาร ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย บังเอิญเจออย่างเงี้ย คือให้โชคชะตาพาไปอะค่ะ เนี่ย ปล่อยไหล ปล่อยไหลตามโชคชะตา ตัวเขาทำอะไรไหม ไม่ทำอะไรแล้ว ไม่ทำอะไรทั้งนั้น จะอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ แล้วก็เฝ้าแต่รอ เฝ้าแต่คอยอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเขารู้สึกว่ามัน ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอะเนี่ย สิบดาบ มันไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว มันจบแล้ว แล้วก็ถ้าจะได้เริ่มต้นกันใหม่ก็ ถือว่าเป็นพรหมลิขิตแล้วกัน ถือว่าเป็นวาสนาโชคชะตานำพามาแล้วกัน ส่วนเขายอมรับทุกอย่าง ผลจะออกมายังไง แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงมาก แต่นิ่ง พยายามเก็บอาการ พยายามข่มความรู้สึก นะคะ และทำได้ดีด้วย ข่มได้ดีด้วย ดีมากๆ เนี่ย นิ่งมากๆนะคะ ดูสิ โอ้โห 4 เหรียญ <laughs> พี่นิ่ง <laughs> ทำไมพี่ถึงนิ่งได้ขนาดนี้คะ เขาไม่ได้เปิดใจให้ใคร เพราะตอนนี้เขามีคุณในใจคนเดียวเท่านั้น ถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย เขาไปเปิดใจให้คนอื่นหรือยัง เขามีคนอื่นแล้วไหม คือถ้าก่อนหน้านี้ ถ้าเขามีใคร เรารู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่มีแล้ว เพราะเขาแบบ เขานิ่งอะค่ะ เขาเหมือนแบบว่าเขาคิดถึงแต่คุณอะ แล้วเขาก็ปิดกั้นตัวเอง เหมือนไม่ได้เปิดรับใครอะ และคนเดียวที่เขาอยากได้ คนเดียวที่เขาต้องการ ก็คือคุณ เพราะเขารักคุณนะ และที่เขาไม่เปิดรับใครก็เพราะว่าเขารักคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณ และเขารู้แล้วว่าเขารักคุณ ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ หรือ เพราะอะไรก็แล้วแต่หน้ามืดตามัว อาจจะไปเลือกคนอื่น แต่ก็ไม่ได้อะ ไปไม่รอดนะคะ ตอนนี้ก็คือปิดใจและปิดกั้นและอยู่คนเดียว นิ่งๆเงียบๆและ ต่อให้เขาไม่ติดต่อคุณมาก็เถอะ แต่ คุณก็ยังอยู่ในใจเขานั่นแหละ แล้วมันมีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ <laughs> ให้อยู่แค่ในใจแล้วมันมีประโยชน์อะไร คิดถึงแต่ไม่ทำอะไรแล้วมีประโยชน์อะไรก็นั่นน่ะสินะ อ่ะ สรุปหน่อยนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ คุณกับเขาอ่ะจะได้ไปต่อไหม จะได้กลับมาสานสัมพันธ์ จะได้รีเทิร์นกันอีกไหมคะ สี่ถ้วย โอ้ Six of Cups มานะ มาว่ะ อะ ยังมีโอกาสได้กลับมา return กันนะคะ เพราะยังไงเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณหรือเขาอะต่อให้จะเป็นใครเข้ามา ก็คือไม่เปิดรับ ไม่เปิดใจ ยังไงก็ต้องหวนกลับมาที่คนเก่าเนี่ยแหละ หรือคุณอาจจะไปเปิดใจให้คนอื่นแล้ว คุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่ <laughs> หรือเขาพยายามจะเปิดใจให้คนอื่นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่อีกอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่นะจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนจะเปิดแต่ก็ไม่เปิดอะประมาณว่าอะก็เปิดแหละก็รอแต่ก็ไม่ได้รอ เพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาก็เข้ามา แต่พอใครเข้ามาก็รู้สึกแบบขี้เกียจคุย ไม่อยากคุย รู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่าไม่ชอบ เพราะจริงๆในใจอ่ะมันมีคนอยู่ในใจอยู่แล้ว มันมีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังมีโอกาสได้กลับมาคืนดี มีโอกาสได้กลับมา return กัน เพราะมันเหมือนแบบต่างคนต่างไปไหนไม่รอดอะต่างคนต่างพยายามจะไปละ พยายามจะ move on ละ พยายามจะแยกย้ายแล้วอะแต่มันก็ไปไม่ได้ <laughs> นะคะ โอเค ยังมีความรักอยู่นะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ